โอเคเว้ยทุกคนวันนี้ไอคิมกำลังนั่งวาดรูปอยู่ชิวๆเว้ยทุกคนผมมาแปลงร่างเป็นพี่แป้งมาแอบส่องมันเว้ยทุกคนก็คือผมจะหลอกมันไปฆ่าทุกคนมันจะเชื่อคนดังหรือไม่นะทุกคนโอเคคลิปนี้จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยดีกว่า เอาละครับทุกคนยังมีคนอีกตั้ง 75% เนี่ยที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องผมเอาแหละทุกคนมาถึงจุดนี้แล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมไปดูคลิปกันเลย
Working on a weekend like usual. Way off in the deep end like usual.
เฟรน คราฟ Official
คำเตือนนะครับคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับผมการแสดงในคลิปเป็นแค่สมมติฐานเล่นๆนะทุกคนก็ไม่ต้องไปอะไรมากทุกคนก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมก็แนะนำถ้าเกิดเจอแบบใครมาหลอกเป็นคนดังเนี้ยทุกคนอย่าไปเชื่อนะทุกคนอาจจะเป็นเหมือนในคลิปนี้ก็เป็นได้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มดูคลิปกันเลยดีกว่า
โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดใน map ที่ผมสร้างไว้นะผมสร้างไว้แบบเอาชีวิตรอดอะไรอย่างงี้นะ
เฮ้ย นี่ทุกคนไอคิมมาเว้ย คำเตือนอย่าลืมอ่านคำเตือนนะทุกคนเออชึบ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 
เราไปตัดไม้กันเถอะเราก็สร้างไว้เอาชีวิตรอดเล่นๆเฉยๆทำเป็นคลิปแบบอุ๊ยไอ้สัตว์มาอีกแล้ว
นี่ทุกคน บ้านเอ้ยบ้านไอคิมอยู่ตรงนู้นบ้านไอคิมอยู่ตรงนู้นทุกคน
ใคร ไอ้เหี้ย
ผมจะแอบไปส่องหน้าต่างมันเว้ยทุกคน
เหี้ยมันทำอะไรเลยมันจะเอากูแล้วพวกเหี้ยนี่
อุ้ย ผมจะแอบไปส่องหน้าต่างมันแล้วก็แบบ
ไม่ดีเลยไม่ดีเลยโอ๊ยโอ๊ยมันตีมันเอ้ย
พามันไปฆ่าเว้ยทุกคน ผมจะพามันไปฆ่าผมจะพามันไปฆ่าเว้ยทุกคน
โอ๊ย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 
เชี่ย เอาเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ๊ยเอา
ผมขอเกมรูอันนี้ก่อนละกันนะทุกคนเพื่อเป็นการทำให้มันเนียนๆนะทุกคน
หายแล้วไง ลืม save จุดเกิด
แล้วก็ฮึบ
ชิบหายละ
ซึ่งเข้ามาเดี๋ยวผมจะ
บ้านอยู่ไหนวะ
พามันดึงมาทุกคน
ลืม save จุดเกิดเฮ้ย
ปั๊บ ฮึบ
อ๋อ
เอ้า
เชี่ยอยู่ดีแหลกมาเฉย
เหี้ยมันแหลกเฮ้ยมันจังหวะมันแหลกพอดีเลยทุกคน
ต้อง save อะไร
จะแอบดู
save โอ spawn นะ
ตรงนี้มันนะทุกคน ผมจะแอบดูมันนะทุกคน
อยู่ตรงนี้
เอาเป็นถือปืนด้วยทุกคนผมจะถือปืนคู่มาด้วยคลิปเนี้ย
นี้เดินแล้วโอ้ยเชี่ยของตกเต็มเลยเก็บ
คลิปนี้คือผมเฮ้ยเดี๋ยว
อะไรเก็บดิเข้าตัวดิ
ฮึบปั๊บ เฮ้ยเกือบเชี่ย
อุ้ยพักนี้นี่บรรยากาศแปลกๆเฮ้ยบรรยากาศ
เกือบทุกคน ถ้ามีคนแบบแอบอ้างไปเป็นคนดังทุกคนก็แบบอย่าลืมแบบว่า
ได้ นั่นไง บรรยากาศแปลกพอไหมล่ะ
เช็คให้ดีก่อนนะว่าเป็นคนดังจริงหรือเปล่าทุกคนคนดังบางคนก็เชื่อใจไม่ได้นะทุกคนโอเคก็อย่าระวังโดนหลอกกันด้วยนะครับผมเฮ้ย
ไอสัตว์อยู่ด้านหน้าเลย ฮึบฮึบ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
อะ เอามันตายทุกคนเดี๋ยว
ไอ้สัตว์เอ้ยอะไรวะเนี่ย
รอจังหวะมันไปวาดรูปก่อนแล้วกันนะทุกคนเชี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้เราตายตรงไหนเนี่ยโอ้ยโอ้ยมันมาโอ้ย
เฮ้ยผมช่วยมันยิงก่อนแล้วกันนะทุกคน
โอ้ยใครก็ได้มาช่วยที แต่ก็อยู่ในเซิร์ฟคนเดียว
<laughs> อยู่ในเชฟคนเดียวแล้วมันเรียกใครมาช่วยวะ
โอ้ หนีหนีหนีเข้าบ้านนะเข้าบ้าน
ทุกคนมันเข้าบ้านแล้วมันเข้าบ้านแล้ว ผมจะไปแอบมองมันผมจะแอบมองมันทุกคน
เจ็บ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 
ฮึบฮึบฮึบโอเค
ฮึบ โอเค
มันนั่งวาดรูปอยู่ทุกคน
กินข้าว
ผมนั่งกินข้าววาดรูปอยู่นั่งกินข้าววาดรูปอยู่ทุกคนผมจะไปแอบมองมันดิ
ดีนะทำเค้กไว้ อร่อย อร่อยเหาะ
ฮึบ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนผมจะวิ่งหนีมันทุกคนผมจะวิ่งหนีมันฮึบฮึบฮึบฟึบฟึบ
เฮ้ย ใครวะ เฮ้ยไอ้เชี่ยไอ้ตัวนี้
ฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไม่ทันเห็นว่าใครว่าตัวเหลืองๆแอบดูอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยตัวเหลืองแอบดูชึบชึบชึบทุกคนผมปายา speed เลยแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวผมขอปายา
เฮ้ย ใครอ่ะ
speed ด้วยแล้วกันนะทุกคน
โอ้ยจะตามไปเมื่อกี้ตามไม่ทัน
เรียบร้อย
อย่าให้รู้นะใคร
ทุกคนผมรอจังหวะต่อไปนะทุกคน
อย่าให้รู้นะ
เชี่ย
อย่าให้รู้นะ
ทุกคนผมแอบมองมันอยู่ไหมทุกคนเฮ้ย
เดี๋ยวขอเอาไม้เพิ่มเหมือนนะทุกคน
แอบมองมันแอบมองมัน
จังหวะนี้ต้อง ฟาร์มโอ้ยิ่งไปตอนกลางคืนนี่เป็นจังหวะฟาร์มที่อันตรายน่าดู
เฮ้ย
เราต้อง
อุ้ย
อะไรวะ
เสียงปืนลั่นปัง
เฮ้ย
เชี่ยเฮ้ยเด็กน้อยจะกลัวแน่เลยทุกคน
ใครเข้าบ้าน
ทุกคน
มานี่
ปึ๊บปั๊ม
มานี่มานี่เฮ้ย
ทุกคนไวมากไวมาก
ตาม
ตามไม่ทันหรอกตามไม่ทันหรอกทุกคนตามไม่ทันหรอก
มันประสงค์ดีหรือประสงค์ร้ายเฮ้ย
ตามไม่ทันหรอกทุกคน
ตาม
ตามไม่ทันตามไม่ทัน
ตามไม่ทันโอ้ย
เฮ้ย
มึงมานี่มึงมานี่
ผมจะแกล้งเดินช้ามันตามทันแล้วผมจะหายตัวไปทุกคนแล้วแบบ
โดนสเกล
หลอกมันมาในป่าหลอกมาในป่าทุกคน
เอ๊ะแต่
หลอกมาในป่า
คุณนะมัน
หลอกในป่าทุกคนหลอกในป่า
เอ๊ะหรือเปล่า
ปึ๊บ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 
โอ้ตายกูตายกูตาย
ผมจะทิ้ง
ตาย
ขายแล้วไงล่ะผมแอบทิ้งแอปเปิลทองไว้ก็แล้วกันทุกคนผมจะไปบ้านมันใหม่นะทุกคน
ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
อยู่ที่บ้านมันอยู่ดีก็
เป็นพี่แป้งตัว
แล้วก็ผมจะเอาบล็อกอะไรแบบเอาบล็อกแบบมาวางไว้เต็มๆเลยทุกคน
ต้องสืบไปให้ได้ ต้องแอบ
แล้วก็มีเหล็กแล้วกันทุกคนมีเหล็ก
มามองอีกแล้วอ่ะเฮ้ย
มีเหล็กเฮ้ยมีเหล็กทุกคนมีเหล็กมีเหล็ก
มานี่
เดี๋ยวนะมีเหล็ก
ตามไม่ทันตกหลุม
มีเหล็กแล้วมีอะไรต่อดีไหมทุกคนเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน
เยี่ยมหมีป้อ
เฮ้ยทุกคนมันมาแล้วมันมาแล้วทุกคนมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ฮึบ
สเกลไม่โดนไม่โดน
ไทเปิลตกทุกคนทำแอปเปิลตก
โอ้ย
ไทเปิลตกทำแอปเปิลตกแอปเปิลตกทุกคน อย่าหิว
ไปน้อย
ปุ๊บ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 
เก็บเก็บเก็บ
ปุ๊บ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 ทุกคนนี่นี่นี่
เก็บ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 
ทุกคนมันจะลงมาไหมทุกคน ปุ๊บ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 
แล้วหายไปไหนแล้ว
ปุ๊บอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างทุกคน
โอ้ลงไปด้านล่างโอ้ก็หาไม่เจอนี่
เชี่ยมันหาไม่เจอว่ะที่ผมจะกองตรงนี้เยอะๆเลยทุกคน
อีกนิดเดียวคือไป
จะได้ไม่ตายไว้ด้วยมันจะได้ไม่ตายไว้ทุกคนเฮ้ย
เหล็กรวยรวย เอาชีวิตรอดบันเดียวรวยนะทุกคนโอ้จังหวะ
มาว่ามาว่าทุกคน มาว่ามาว่า
โอ้โห
ฮึบฮึบฮึบ ไปทางนี้แล้วทุกคนไปทางนี้ไปทางนี้แล้ว
เอ้าแล้วเขาวิ่งย้อนกลับไปทำไม
เฮ้ยมันตามผมมาทุกคนผมจะแอบไปในถ้ำใหญ่ไว้เลยแอบไปในถ้ำใหญ่
โอ้ม
แอบไปในถ้ำใหญ่ทุกคนผมจะแอบมองมันทุกคน ในถ้ำใหญ่
เอ้าหาย
เห็นไหมมันเห็นไหมวะเฮ้ยมันเห็นผมทุกคน เชื่อมันเห็นผมมันเห็นผม
ไหนดอกของดีมาให้ป่าหน่อยสิ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปข้างบนทุกคนผมจะขึ้นไปข้างบนก่อนนะทุกคน แล้วก็แบบแอบมองมันนะทุกคนแอบมองเธออยู่นะจ๊ะทุกคน
ไม่รู้
ไม่รู้เลยมันไม่ได้สำรวจอะไรเลยทุกคน เดี๋ยวข้างบนนี้จะมีของแรทุกคนเป็นพวกบล็อกเพชรบล็อกทองแล้วกันนะทุกคนบล็อกเพชรบล็อกทองแล้วส่วนแบบเฮ้ย
จะแดกกู
น่ากลัวเสียงโคตรน่ากลัว แล้วก็นี่เลยทุกคน เรียบร้อยมันตายเหรอวะ
ขึ้นโอ้
มันทำไมมันงง มันไก่กาอาราเล่อย่างวะทุกคน
โลภมากนะจ๊ะน้องๆ
โอ้ยเสียงแม่งน่ากลัวเวอร์เดี๋ยวนะทุกคน
ตัดต้นไม้เดิน
soul sand netherite อยู่ไหนวะทุกคน netherite block
หิวข้าวหิว
นี่ทุกคนนี่
อะไรเลย
หิวข้าวหิวน้ำทุกคนผมจะหลอกล่อแบบให้มันแบบ
ต้นไม้
ฮึบแล้วก็ฮึบฮึบ
กว่าจะแตกแต่ละอันโอ้
นี่ทุกคนนี่
มันจังเหนื่อย
ชึบแล้วก็ ผมจะให้มันสุดๆเลยนะทุกคนผมให้มันสุดๆเลย
เฮ้ยท้อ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 แท้
ท้อแท้ว่ะท้อแท้ว่ะ
ตัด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 เข้าไป
เดี๋ยวนะทุกคนผมจะเอาเมา
ตัดเข้าไป
เทน
เอาให้เกลี้ยงหมดต้นหมดต้นดิหมด
เอาเป็น
เออ
mutant
เฮ้ยเฮ้ยกลับมามันกลับมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอของหน่อยขอของหน่อย
อันนี้แล้วกันทุกคน นี่ทุกคนนี่ ทุกคนผมให้ของไปแล้ว
เอ้ยทำไมตีไม่ได้เว้ย
แล้วก็ผม จะทำการแบบว่า
อ๋อมันเป็นไรอะทำไมตีไม่ได้เลยอะเฮ้ย
มีดาบสามง่ามนี้แล้วก็ พวกเวทมนต์ไปไหนวะทุกคนพวกเวทมนต์อ่ะผมลง mod ไหมนะไม่ใช่หรอ
เฮ้ย ต้องเก็บต้องเก็บตอนนี้มีของต้องเก็บ
ครับ
เฮ้ย
เชี่ย
อะไรอะ
เชี่ย
ถืออะไรอะ ไม้เบสบอลเหรอ
เฮ้ย ไม้เบสบอลว่ะทุกคนเอ้า
อะไรอะ อะไร อะไร
เชี่ยละ
อะไร
ฮึบ
อะไร
ฮึบ
ทำอะไร ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรทำอะไร
เอ้า
ไม่ได้ผลหรอก
ไม่ได้ผลหรอกว่ะทุกคน
อ๋อไม่โดนหัวหรอก
ใช่เหรอวะ
นี่โอ้ยไม่โดนหรอก
เฮ้ย มันทำไมถึงมันไม่ได้วะทุกคนแต่ก่อนมันได้ทุกคน
โอ้ยทำให้ฝนตกโอ้ยอากาศเย็นชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำโอ้ยสบายสบายจะทำอะไรเนี่ย
เชื่อเอ้ยไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไร นี่คืออะไรวะ
โอ้ยเดี๋ยวก็เป็นเหมือนเดิมแหละ
เฮ้ย
ไม่เกิดอะไรขึ้นหรอก
ทำอะไรมัน ไม่ได้เลยวะทุกคน
ดันทุลังอะดันทุลังอะเหรออะ
เฮ้ยทำอะไรมันไม่ได้เลย
ดันทุลังอะ
ไปเลยดีวะอันนี้ก็ได้
อะไรอะ
นี่ทุกคน
เฮ้ย
ฮึบฮึบ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ฮึบนี่ทุกคนเอาแค่นี้พอ
มันเปลี่ยนมาไล่ฟันมันเปลี่ยนมาไล่ฟัน
เอาแค่นี้พอทุกคน ผมจะให้โอกาสมันไอ้นี่นะทุกคนว่าผมจะแบบฆ่ามันนะทุกคนหลอกมาฆ่าโอ้โหขอ fake name กันแล้วกัน
อะไรของมันนะ
fake name C Bing ทุกคน C Bing
แอบแอบแอบหนีไปแอบหนีไปแอบ
fake name set C Bing ทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย
ไงจ๊ะ
เฮ้ย
ไงจ๊ะ
มึงเฮ้ยเฮ้ยพี่บิงพี่บิงพี่จะบิงซีบิงเออนั่นแหละ
เย็ดไงจ๊ะ พี่ มีของให้ทุกคน มีของให้มันไม่เห็นของจริงเหรอวะ
ไงเจ้ามีของให้ ไหนของ อู้คืออะไรอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไงของเนี่ย
อะไรวะ
เนี่ยของเนี่ย
แดงเจอร์อะไรคือแดงเจอร์วะ
ของเนี่ยของเนี่ยของเนี่ย
รวบ
ของเนี่ยโอ้โหเอาไป
เก็บหมด เก็บไว้ในบ้านคราวนี้ต้องรอบคอบนี่จวดจวดเลยพี่น้องจวดจวด
เอาไป พี่พาไป
ทำไมมัน
เล่นน้ำ
ตีมันเจ็บวะ
ไหมอ้าวโง่จังวะ
อะไรวะ
พี่พาไปเล่นน้ำไหม
พี่พาไปเล่นน้ำไหม ให้พี่พาไปเล่นน้ำเปล่าโอ้เล่นครับเล่นครับอยากไปอยากไปน้ำตก
น้ำตก น้ำตก กับซื้อ
อู้ยน้ำตกอยากไปอยากไป
iPhone
อืมพาไปหน่อยพาไปหน่อยครับพี่พาผมไปหน่อยครับพี่
14 กับซื้อ iPhone 14 ตามมา
ผมอยากไปน้ำตกครับพี่ผมอยู่แต่บ้านหลัง้งูที่ผมสร้างมันน่าเบื่อครับพี่
เอาของมา ด วย เอาของมาด้วยทุกคนเอาของมาด้วย
ทำอะไรเนี่ย
เอาของมาด้วย
ทำอะไรทำอะไรมองหาอะไร
เตรียมชุดให้พร้อมทุกคน เตรียมชุดให้พร้อมด้วยเอาของมาด้วยทุกคน
เตรียมชุดให้พร้อมเอาของมาด้วย
ผมไปฆ่ามันทุกคนผมจะไปฆ่ามัน
เตรียมชุดอะไรเนี่ย
ผมจะไปฆ่ามันผมจะเอา car bomb ไปด้วยทุกคน
อ่ะเตรียมจะเตรียม ไม่
car bomb ระเบิดแล้วก็เอาไปทุกอย่างทุกคน
พูดมากทำเพลง ไม่ขัดคงขัดขืน
ผมจะไปเผาป่าทำลายล้างโลกด้วยทุกคนคอยดูเลย
เออแล้วก็อ่ะมันทำไงต่อ
เดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็น เป็นอะไรเดียวทุกคนประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวรอเดี๋ยว
มันคราฟของไงวะ
พี่รอหน้าบ้าน พี่รอหน้าบ้านทุกคน
แล้วมันคราฟของ Netherite ยังไงวะ
มันโง่จริงแล้วเอาไป
คราฟไม่เป็นว่ะ
เอาไปอ่ะ เออเอาไปเลย
เฮ้ ย
มา
เฮ้ย
ตามมา
เฮ้ยไม่ต้องคราฟไม่ต้องคราฟโอ้โห
ตามมาทุกคนเดี๋ยวผมใช้แค่ชุด
โอ้ โหดีสิสิ่งที่ต้องการ
ผมใช้ชุดเพชรพอทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวผมเอา netherite ด้วยด้วย
นะพี่เสียดายของเก็บที่เหลือไว้เสียดาย
ฮึบแล้วก็ฮึบ นี่ทุกคน
เก็บไว้ทำไมไม่รู้เยอะแยะ
มา ตามมาทุกคนตามมา นี่ผมต้องมีของคู่กายทุกคน
เหนียวบล็อกมาต่อก็รวย
แล้วก็อันนี้ทุกคน
เรารวยมาตามมาไหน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 
เหมือนทุกคนผมจะหลอกมันไปฆ่าทุกคนผมจะหลอกมันไปฆ่าทุกคนใครที่เป็น้คนเด็กน้อยทุกคนก็แบบห้าม
เรารวยเรารวยโอ โชคดีเนี่ยนึกว่าจะเป็นดวงโชคร้ายซะอีก
เขาเรียกว่าอะไรห้ามไปเชื่อคนดังเยอะมากนะทุกคนอันนี้ผมยกกรณีตัวอย่างให้เห็นทุกคนผมไม่ได้แบบทำเอาพี่แป้งมาทำอะไรนะทุกคนเป็น story เล็กๆเนาะทุกคนก็ไม่ต้องซีเรียสนะทุกคนโอเค
วันนี้ พี่มากับดวงนะครับน้องๆหนูๆสนับสนุนให้เด็กๆน้องๆหนูๆเข้าวัดทำบุญแต่อย่าทำบุญมากเกินไป
ฮึบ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 โหเชิบเชิบ
ตัวห่าเลยวะ เออหอนหอน
มาทุกคนมา
นี่ตบปากเลยนะ
ชึบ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  มาทุกคนมา ฮึบฮึบฮึบที่จริงอ่ะผมไม่ต้อง
ปึ๊บ เขาจะพาไปไหนเนี่ยตามมาจะดีหรือเปล่าเขาจะทำอะไรกับเรา
แบบมันเป็นผู้หญิงไม่ทุกคนมันไม่ใช่ซีบิงหรอกแต่เป็น คนแอบอ้างมาเฉยทุกคนโอเค
เออเรื่องนี้ไม่ได้ฉันคิดแต่ช่างมันเถอะโอ้ยน่าไว้ใจอยู่น่าไว้ใจอยู่
ฮึบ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  มาไว้ใจนะไว้ใจอยู่ทุกคนมาผมพาไปเล่นน้ำตกกันทุกคนพาไปเล่นน้ำตกมาปึ๊บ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 นี่ทุกคน
ลองไปดู ตื้ออารมณ์ดีอากาศเย็นสบาย เสียดายก็ร้อนไปอีกนิดนึงนะวันนี้สรุปเย็นหรือร้อนโอ้เดินไปเดินไปปีไปสิพี่โอ้
นี่ นี่ตรงนี้มีเรืออุ้ยฝนตก ฝนตกทุกคน ฝนตกฝนตก
แล้วเมื่อไหร่จะถึงนี่ครับพี่เมื่อไหร่จะถึง
โห ใกล้แล้ว
เมื่อไหร่จะถึง
ใกล้แล้วทุกคน มาใกล้แล้ว
เมื่อไหร่จะถึง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นานจัง
จะเป็นลานประลองแล้วไหมทุกคนผมจะเอามาเป็นลานประลอง
โอ้เดินมาอย่างไกลเลยนะ
ลานประลองแล้วก็ฮึบ
อะไรอ่ะหยุดทำไมอ่ะ
ฮึบปึ๊บปึ๊บ
เอ้ย
ฮึบ
อะไรอ่ะเขาทำอะไรเขา
ฮึบปึ๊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 บมา
เฮ้ยทำไมเขาต้องเปลี่ยนชุดด้วย
ฮึบ
เขาจะพาเราไปทำอะไรวะ
โอ้ วู้
เอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
ฮู้ มาทุกคนมาฮึบฮึบผมจะฆ่ามันทุกคน
อะไรอะไร
ฮึบ
อะไรอุ้ยอุ้ยแหลกแหลก
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
แหลกแหลกแหลก
ฮึบ ฮึบหู ฮึบโหทุกคนผมพามันหลอกมาฆ่าทุกคน
เฮ้ย เฮ้ยมันแหลกมันแหลกไอ้ที่ฝนก็ตก
ฮึบ ฮึบ ฮึบนี่ไงทุกคนเรียบร้อยทุกคนโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ทุกคนเป็นเหมือ้นเป็นนิทานสอนใจทุกคน
แหลก ไอ้เหี้ยโอ ยจะได้โอ้ยโดนหลอกไปฆ่าโอ
มันเป็นอารมณ์แบบนิทานสอน้ใจทุกคนห้ามไปเชื่ออะไรมากทุกคน
ย <laughs> ของหายหมดเลย
มา
นี่นี่นี่
ฮ่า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 ทุกคนฮ่าฮ่า
มา55 น่ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมจะรอมันเก็บของก่อนนะทุกคนผมจะรอมันเก็บของก่อน
มา 55 น่ะอายเพิ่นว่า
รอมันเก็บของก่อนแล้วก็
ไอ้สัส
ตั้ม โอ
อุ้ย้ ไอ้เหี้ยไม่ทันได้เก็บของเลย
โอ้ my god โอ้ my god ผมจะทรมานมันทุกคนผมจะทรมานมัน
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
เรียบร้อยโดนกูทรมานแน่เฮ้ยตาม
โอ้ยเอ้ยบ้านมันระเบิดแล้วระเบิด
โห บาระเบิดบาระเบิดมีอันนี้ด้วยแล้วก็
ไฟไหม้บ้านไฟไหม้บ้าน ดับไฟดับไฟเหี้ยดับไฟ
ไฮโดรเจน แล้วก็ฮึบนี่แล้วก็ อะไรอะทีนี้ทุกคน
ไม่ ไอ้เหี้ยไม่
มาบ้านไหม้แล้วทุกคนบ้านไหม้ มาแล้วก็ปั๊มฟ้าผ่าฟ้าผ่าทุกคนฟ้าผ่า โอ้บูฟ้าผ่าฟ้าผ่า
วายวายยังมีอะไรคุ้มหัวกูอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุ้มหัวเหรอคุ้มหัวเหรอ ว
โอ้ไปหมดแล้วโอ้บ้านกูโอ้
ู ดูดิ ต่อไประเบิดระเบิดระเบิด แรงถ่วงอากาศ ตุ้มตุ้มโอ้โหต่อไปไฮโดรเจน แล้วก็ตาม
โอ้
เม็ดเดียวพอ2 เม็ด 3 เม็ดพอ
โอ้โอ้
เรียบร้อยค้างเลยทุกคนเดี๋ยวปิดคลิปสวยๆกับบรรยากาศชื่นมื่น enjoy ครับ enjoy ครับ
อ่ะข้าง
รอสัก3 วิทุกคนโอ้ สุดยอดระเบิดบรรยากาศระเบิด enjoy ครับ เฮ้ย เฮ้ย โคตรเยอะโคตรกำโคตรจิกกี้โอเคทุกคนสำหรับทีนี้ก็บ๊ายบายครับผม
โอ้
Every night at 4 in the morning. I'm fucking tired.
Hi ฉันทักไลน์ไปไม่ตอบ ชาขาหมูชานมหอมจะชวนไปกินไม่ฟัง But you're mine.